สวัสดีค่ะ พบกันในช่วงเย็นในช่วงแนะนำรุ่นรถ Space Cab 1.9 LDA โดยพิสุที่ปรึกษาการขาย Isuzu บูรพากบินบุรี เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราชมตัวรถรอบคันกันก่อนนะคะ เริ่มตั้งแต่ไฟเลย ไฟหน้า ลักษณะจะเป็นแบบนี้มีความสวยงาม แล้วก็ส่องสว่างได้ไกล แล้วก็กว้างมากขึ้นจะเป็นแบบ Isuzu Vision แบบ Bright Red นะคะ ไฟตัดหมอกด้านล่างเนาะ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมพร้อมโลโก้ Isuzu ดีไซน์สวยงาม วันนี้นำมาแนะนำในรุ่นนี้เลย ในส่วนราคาเริ่มต้นที่ 695,000 บาท ตัวนี้ไม่ต้องแต่งก็หล่อนะคะลูกค้า ถามว่ารุ่นนี้มีกี่สี มี 3 สีนะคะ รุ่น Space Cab 1.9 LDA มีสีขาว สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีดำนะคะ ลายล้อแม็กพร้อมยาง 215/70 R16 นะคะ ดีไซน์สวยงามพร้อมโลโก้ Isuzu กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ดีไซน์มาสวยงาม ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะวันนี้ สำหรับลูกค้าที่มองหารถหรือว่ากำลังอยากจะออกรถในช่วงนี้ เดี๋ยวเราจะมีโปรโมชั่นดีๆในช่วงท้ายมาฝากกันด้วย ติดตามรับชมรับฟังด้วยนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พี่สุด้วยนะคะ ในส่วนของมือจับ อันตัวนี้จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ เดี๋ยวดูรถไปรอบๆคันก่อน ดูลายล้อแม็กอีกรอบนึงนะคะ 215/70 R16 ไม่ต้องแต่งก็หล่อวันนี้บอกได้เลย ช่วงท้ายมีโปรโมชั่นมาฝากไฟท้ายนะคะ พร้อมโลโก้ Isuzu D-Max นะคะ 1.9 Generation 2 ตัวนี้นะคะ เพิ่มอัตราความแรงนะคะ ไม่ต้องกังวลเวลาออกตัวก็แรงเวลาแซงนะคะ มั่นใจได้เลย ในรุ่นนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับที่ลูกค้าออกไปนี่ก็คือ ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆเลย ขายดีทุกรุ่นนะคะ รุ่นนี้ไม่ต้องแต่งก็หล่อบอกได้เลย หรือลูกค้าท่านใดที่จะเอาไปแต่งนะคะ อุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะ เปลี่ยนแม็กนะคะ หรือว่าอุปกรณ์ส่วนอื่นบอกได้เลยว่าราคาประหยัดมาก เพราะว่ารถเรานี่ดีไซน์มาสวยงามอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน เปิดแคปก็ตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นรถที่โชว์นะคะ เป็นรถเปล่ายังไม่ได้ติดตั้งทำอะไรทั้งนั้นนะคะ จะสังเกตได้ว่ากระบะ liner ก็ยังไม่ได้ใส่จะเป็นกระบะเปล่าอยู่เนาะ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงนะคะ กระบะด้านท้ายนะคะ จะมีความลึกมากแล้วก็กว้างกว่าเดิมนะคะ ใช้งานได้ คุ้มดีกว่า เรียกได้ว่าคุ้มดีกว่ากับเงินที่เราจะจ่ายมานะคะ บวกกับโปรโมชั่นในวันนี้ อย่างที่เรียนให้ทราบตั้งแต่ต้นคลิปว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นนะคะ ที่มี กล้องมองหลังแล้วก็จอนะคะ จอนี้จะเป็นขนาด 7 นิ้วนะคะ เพราะโหมดฟังก์ชันในการใช้งานที่ง่ายมากเลย เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็รองรับ Apple CarPlay ได้อะไรได้เกียร์ นะคะ เป็น 6 สปีดนะคะ จะสังเกตได้ว่าตรงนี้จะมีวงแหวนเวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะคะ ง่ายมากเลยเวลาใช้งานนะคะ ป้องกันการ หลงหรือว่าลืมในการเข้าเกียร์ถอยลูกค้าก็จะ คีบตัวนี้ขึ้นมาเพียงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ ดันไปตามลูกศรนะคะ เข้าเกียร์ถอย วัสดุผ้านะคะ เบาะนะคะจะเป็นวัสดุอย่างดีนะคะ เป็นผ้านะคะ ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่าย แล้วก็คอนโซลนะคะ จะเข้ากันกับคอนโซลเพราะว่าจะเป็นสี ดำนะคะ แล้วก็ตัดลายขอบนะคะ ก็คือจะเป็นสีเทา เทาดำนะคะ ฟังก์ชันโหมดในการใช้งานสะดวกสบายมากขึ้นที่แกนพวงมาลัยฝั่งซ้ายมือ จอนะคะ หน้าจอหน้าปัดนะคะ ในรุ่นนี้จะเป็นแบบนี้ กุญแจจะเป็นแบบรีโมทนะคะ ลูกค้า ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 695,000 มีให้เลือก 5 สี มาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ สัญลักษณ์นะคะ กระจกนี่ LR ใช้งานได้ง่ายนะคะ เลื่อนกระจกขึ้นลง ซ้ายขวานะคะ อย่างที่ย้ำไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะว่า 1.9 ตัวนี้100 ตัว 1.9 ตัวนี้ก็คือจะอยู่ที่ 150 แรงม้านะคะกำลังแรงม้าก็คือจะมากขึ้นเนาะ โปรโมชั่นในวันนี้ลูกค้าที่จองรถนะคะ รับไปเลยโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันทุกอาชีพนะคะ ไม่จำกัดไม่ว่าจะเป็นพนักงานข้าราชการเกษตร ค้าขายได้หมดเลยสนใจนะคะ ทักพี่สุมาทางข้อความหรือว่าจะโทรมาที่ 0861399768 ทวนอีกรอบนึงนะคะ 0861399768 ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีค่ะ